สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวกมลพรภูลเพียรผู้อำนวยการโรงเรียนวัดโบสถ์อำเภอท่าช้างสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสิงห์บุรีงานนำเสนอหนึ่งโรงเรียนหนึ่ง Best นโยบาย การศึกษาจบการศึกษาระดับปริญญาตรีเอกการประถมศึกษาจากวิทยาลัยครูเพชรบุรีวิทยาลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ในปี สองห้าสามเจ็ด จบการศึกษามหาบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีในปี สองห้าหกหนึ่ง ประวัติการรับราชการครูเริ่มรับราชการในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสามโรงเรียนบ้านคลองธรรมชาติอำเภอเขาฉกรรจ์สปจจังหวัดสระแก้วในวันที่ สาม ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ปัจจุบันรับราชการในตำแหน่งผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษโรงเรียนวัดโบสถ์ธรรมสารอุปพัมภ์ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองห้าหกสอง จนถึงปัจจุบัน Work Boss School Best Practice Work Boss Magnet Model โรงเรียนวัดโบสถ์มุ่งยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเด็กดีมีคุณภาพเสริมสร้างอาชีพภายใต้นโยบาย เอส เอส สอง พี เขตก้าวหน้าสถานศึกษาเกรียงไกรมวยไทยคู่โรงเรียน สิงห์ยืนหนึ่ง ต้องดังต้องเด่นเน้นผลงาน W คือ Work Network การสร้างเครือข่ายในการทำงานเพื่อพัฒนางานด้านการศึกษาและสถานศึกษาและคุณภาพของผู้เรียนโดยสร้างความสัมพันธ์กับชุมชนและขอความร่วมมือสนับสนุนจากองค์กรต่างๆ A คือ Activity Knowledge การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลายเพื่อพัฒนาผู้เรียนโดยมุ่งเน้นให้เกิดการเรียนรู้และผลสัมฤทธิ์ที่จะเกิดกับผู้เรียนเป็นหลัก T คือเทคโนโลยีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการศึกษาและการจัดการงานด้านต่างๆในโรงเรียนทำให้การบริหารงานในโรงเรียนทันต่อเหตุการณ์มีการใช้อินเทอร์เน็ตและ ดี ที วี ในการจัดการเรียนการสอน B คือ Best Practice มีวิธีการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศเพื่อมุ่งสู่เป้าหมายคือความสำเร็จของงานโดยวิเคราะห์จากทางเลือกหลายๆทางและเลือกทางที่ดีที่สุดในการปฏิบัติงานเพื่อมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับผู้เรียน O คือ Organizing การจัดการองค์กรอย่างมีประสิทธิภาพเน้นสร้างความสามัคคีในองค์กรมีการสร้างขวัญกำลังใจมีการส่งเสริมและพัฒนาด้านวิชาชีพให้แก่บุคลากรในองค์กร S คือ System Plan มีการวางแผนงานที่เป็นระบบเพื่อลดค่าใช้จ่ายที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ลดความซ้ำซ้อนของงานทำให้งานสำเร็จเสร็จทันเวลา T คือ Teamwork การทำงานเป็นทีมมีคณะทำงานที่ดีบุคลากรทุกคนมีความตั้งใจในการทำงานโดยมีผู้บริหารเป็นผู้กำกับดูแล M คือ Money Financial คือการบริหารการเงินที่โปร่งใสและตรวจสอบได้รายได้สถานศึกษารายรับรายจ่ายมีการรายงานทุกขั้นตอนผ่านคณะกรรมการสถานศึกษา A คือ Academic Signature งานวิชาการที่โดดเด่นโดยมุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนเป็นหลัก G คือ Growth Medium School การบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็กให้เติบโตเป็นโรงเรียนคุณภาพประจำชุมชนโดยมุ่งหวังให้มีจำนวนนักเรียนที่เพิ่มมากขึ้นจนเป็นโรงเรียนขนาดกลาง N คือ Nice Personal Management การบริหารงานบุคคลที่ดีการใช้คนให้ถูกกับงานที่ทำโดยดูจากความสามารถและความถนัดของบุคคล E คือ Evaluation การประเมินผลในการทำงานงานทุกๆงานที่ทำสำเร็จแล้วจะมีการประเมินผลของงานเพื่อหาข้อบกพร่องและพัฒนางานในครั้งต่อๆไป T คือ Together to Central การร่วมแรงร่วมใจที่จะก้าวไปด้วยกันของชุมชนวัดและโรงเรียนทำให้โรงเรียนเป็นศูนย์กลางของชุมชน
ผลงานเชิงประจักษ์ผลที่เกิดจากการบริหารงานโดยใช้ Best Practice วัดโบสถ์ Magnet Model ภายใต้นโยบาย เอส เอส ทู พี และเรียนดีมีความสุขส่งผลให้ มีผลงานที่ภาคภูมิใจ สาม ด้านดังนี้ หนึ่ง ด้านสถานศึกษา สอง ด้านบุคลากร สาม ด้านนักเรียน ด้านสถานศึกษา ได้รับรางวัลเสมาปปสโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายามุข ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนได้เป็นศูนย์กลางพลัง บวร การให้บริการเรื่องห้องเรียนดิจิทัล ชุมชน เป็นศูนย์กลางประสานงานชุมชนวัด และโรงเรียนในยืมโต๊ะเก้าอี้ และเป็นแหล่งบริการสถานที่จัดงานให้กับชุมชน
ปรับปรุงภูมิทัศน์ จุดเช็คอินโรงเรียน และป้ายยินดีต้อนรับ โรงเรียนได้จัดทำหนังสือประกอบการเรียนประวัติศาสตร์ไทยท้องถิ่น สอง ภาษา ได้แก่ภาษาไทย และภาษาอังกฤษ ชื่อเรื่องวัดขุนโลก
ผลจากการบริหารด้านการเงินพัสดุและเงินรายได้สถานศึกษาต่างๆจากผลการตรวจสอบภายในภาคเรียนที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การปฏิบัติงานมีความรัดกุมเหมาะสมเพียงพอถือปฏิบัติตามระเบียบมีผลคะแนน แปดสิบสอง คะแนนอยู่ในระดับดี
สร้างขวัญกำลังใจให้คุณครูทุกคนในโอกาสต่างๆรวมวันพิเศษ ด้วยความรักและเอื้ออาทรต่อกัน
ขอแนะนำคุณครูจิตอาสาโรงเรียนวัดโบสถ์ท่าช้าง บุคลากรผู้ทรงคุณค่าทั้งสามท่านท่านแรกคุณครูพัชรีเสรีรักษ์สอนวิชาภาษาอังกฤษท่านที่สองคุณครูเพ็ญศรีทองน้อยสอนวิชาคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ท่านที่สามคุณครูศิรภพสนทองสอนวิชาภาษาไทย รางวัลที่บุคลากรได้รับคุณครูสุภรดาศรีเมฆได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเภทครูผู้สอนระดับดีเยี่ยม
สาม ด้านนักเรียน โรงเรียนวัดโบสถ์จัดให้มีการสอนเสริมเติมรักพักเที่ยง เพื่อสนองตามความแตกต่างระหว่างบุคคล เพื่อแก้ไขข้อบกพร่อง และวินิจฉัยผู้เรียน แก้ไขปัญหาทางด้านการเรียนของผู้เรียนได้ถูกวิธี คุณครูอาจพบว่ามีผู้เรียนบางคนที่มีความสามารถสูง สามารถทำความเข้าใจบทเรียนได้เร็ว ทำแบบฝึกหัดเสร็จก่อนคนอื่น แสดงว่ามีความพร้อมที่จะเรียนรู้เรื่องอื่นได้ครูจึงควรมีวิธีการสอนเสริม เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้พัฒนาศักยภาพของตนเองไปให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เพื่อให้การสอนเสริมดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพ การสอนซ่อมเสริมสำหรับผู้ที่เรียนอ่อน จะมีจุดประสงค์ในการสอนซ่อมเสริมเพื่อที่จะให้เรียนทันเพื่อน รางวัลที่ได้รับ ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศ อันดับหนึ่งคีตศิลป์มวยไทย ระดับชั้น ประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสิงห์บุรี ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันสร้างการ์ตูนเรื่องสั้น Comic Strip ระดับชั้นประถมศึกษา ปีที่ สี่ถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสิงห์บุรี
ได้รับรางวัลชนะเลิศกรีฑาระดับชั้นอนุบาลวิ่ง สามสิบ เมตร และได้รับรางวัลชนะเลิศกรีฑาของช่วงชั้นที่ หนึ่ง วิ่ง แปดสิบ เมตร งานกีฬานักเรียนแข่งครูเชียร์เขตแชร์ประจำปี ผลคะแนนโอเน็ตวิชาภาษาอังกฤษสูงกว่าระดับประเทศ และได้คะแนนสูงสุดในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสิงห์บุรี
ด้านระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ทางโรงเรียนสนับสนุนนักเรียนในเรื่องทุนการศึกษา อาหารเช้าพ่อคุณอิ่มบุญสมองใส การออกเยี่ยมบ้านนักเรียน และอาหารดีเย็นวันศุกร์ สุดสัปดาห์ โรงเรียนมอบทุนการศึกษาครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อช่วยเหลือนักเรียนด้อยโอกาส โรงเรียนมีอาหารเช้า โครงการอาหารเช้าพ่อคุณ อิ่มบุญสมองใส เพื่อให้นักเรียนมีสุขภาพใจและกายที่สมบูรณ์ แข็งแรง ลดภาระผู้ปกครอง ประกอบด้วยข้าวต้ม ข้าวผัดกะเพรา ข้าวผัดไข่ น้ำเต้าหู้ ปาท่องโก๋ เป็นต้น
คุณครูออกเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคนเพื่อให้ได้รู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคลได้เห็นสภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่แท้จริงของนักเรียนสามารถช่วยเหลือนักเรียนได้และสร้างสัมพันธ์อันดีกับผู้ปกครอง อาหารดีเย็นวันศุกร์สุดสัปดาห์ เสริมอาหารช่วงเย็นวันศุกร์ก่อนกลับบ้าน โดยปลูกฝังให้เด็กๆเลือกกินอาหารที่เหมาะสมกับวัยเรียนให้ครบห้าหมู่เพื่อให้ได้รับสารอาหารที่มีความสำคัญต่อเด็กในวัยเรียน
กิจกรรมดีดี ที่โรงเรียนวัดโบสถ์ที่รักของฉัน
สวัสดีค่ะ พวกเราเด็กนักเรียนโรงเรียนวัดโบสถ์อำเภอท่าช้างจังหวัดสิงห์บุรี เราจะพาไปดูกิจกรรมยามเช้าที่เราทำกันค่ะไม่ว่าจะเป็นการทำเขตบริการค่ะ เช่น
ล้างล้างห้องน้ำ กวาดพื้น ถูห้อง
พวกเราช่วยกันทำทุกวันค่ะ เย้
ไปโรงเรียนเราต้องไปโรงเรียนของเรา ไปโรงเรียนของเราไม่โง่ไม่เขลาเมื่อเราไปเรียน ไปโรงเรียน แต่เช้า ไปโรงเรียนแต่เช้า เราไปด้วยกันไป
และเรายังดูแลรดน้ำต้นไม้ ต้นฝรั่งและมะนาว ให้มีผลผลิตที่งอกงามครับ
ไปโรงเรียนของเราที่เจอและเขาเอาการเอางานของโรงเรียนสวย รอเราไปเสมอ มีทั้งฉันและเธอพร้อมด้วยเพื่อนเกลอเฮฮา ไปแล้ว
และยังมีกิจกรรมนักอ่านข่าวน้อยตอนเช้า เพื่อให้พี่ๆน้องๆได้รู้ข่าวสารกันทุกวันค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกัญญาวีมุขสมบูรณ์ วันนี้มารับหน้าที่เป็นนักข่าวน้อย จะให้ความรู้ วันลอยกระทงขอเชิญพี่ๆน้องๆ โรงเรียนวัดโบสถ์ ฟังได้รับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
โรงเรียนเรามีอาหารเช้าแสนอร่อย มีผัดกะเพรา ข้าวผัดไข่ และก็ข้าวต้มค่ะ ให้ทุกคนได้ทานทุกวัน
เราไปเรียน ไปโรงเรียนแต่เช้า ไปโรงเรียนแต่เช้า เราไปด้วยกันไปด้วยกัน เราภูมิใจที่ได้ไปโรงเรียน ไปโรงเรียนของเราที่เจอและเขาเอาการเอางานของโรงเรียนสวย รอเราไปเสมอ มีทั้งฉันและเธอพร้อมด้วยเพื่อนเกลอเฮ
ณเวทีแข่งขันชกมวยชั่วคราว งานเทศกาลกินปลาและของดีเมืองสิงห์ ตลาดนัดคุณธรรมและการส่งเสริมคุณธรรมสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสิงห์บุรี ในวันนี้ไม่ใช่บัวขาว ไม่ใช่แสงชัย แต่ทุกคนนั้นลูกหลาน วีรชนชาวบ้านบางระจัน ซอฟต์พาวเวอร์ หนึ่งในห้าของประเทศไทย
สวัสดีค่ะ พวกเรา คือโรงเรียนใดคะ
โรงเรียนวัดโบสถ์ครับ
ธรรมศาสตร์อุปถัมภ์นะคะ วันนี้อ่าผลคะแนนของ
โอเน็ตนะคะ ซึ่งมันอาจจะไม่ได้มีความสำคัญมากมายสำหรับเด็กทุกคน แต่สำหรับโรงเรียนดิฉันก็ให้ความสำคัญ เพราะเนื่องจากผลงานครั้งนี้นะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณครูทีมงานคุณครูจิตอาสานะคะนำทีมโดยท่านคุณครูพัชรีเสรีรักษ์นะคะ ผู้สอนหรือว่าเราเรียกกันว่าเชอร์นะคะ ที่สอนภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็คุณครูสิริภพนะคะผลทองซึ่งมาช่วยเติมรักให้ทำให้โอเน็ตดีขึ้นใช่ไหมคะคุณคุณเชอร์คุณย่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาให้คุณย่าพูดพูดกับสัมภาษณ์กับเด็กๆนะคะ ว่าวันนี้รู้สึกภูมิใจอย่างไรนะคะ ที่เราได้ผลโอเน็ตนะคะ คนที่หนึ่งนะคะ อ่าก็คือเด็กชายอะไรแนะนำเลยครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายอุ้มสกรมีบัวไฟครับชื่อเล่นชื่ออ้วนครับ
คนที่สองค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายแทนคุณยาสะอาดครับ
ชื่อเล่นอะไรคะ
ชื่อเล่นคุณครับ สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธนาวุฒิพรหมชายครับชื่อเล่นชื่อบุ๊คครับ
ใช่ค่ะสามคนนี้นะคะ ก็โรงเรียนของเรามีชั้นป หก นะคะ จริงๆมีทั้งหมดสี่คนเนาะแต่ว่าอีกคนนึงเขาก็อ่าเนื่องจากว่าไม่ไม่ค่อยสบายก็ไม่ได้ไปสอนนะคะ แต่ว่าผลออกมาแล้วก็คือสามคนนี้นะคะ ก็ได้ระดับระดับประเทศนะคะ ก็คือเฉลี่ยอันนี้ได้เจ็ดสิบคะแนน อันนี้ได้หกสิบห้าและอันนี้ก็คือได้เท่าไหร่คะ
ห้าสิบ
ให้ห้าสิบอาจจะน้อยไปนิดนึงนะคะ พอดีอาจจะแบบไม่ได้มาโรงเรียนครบนะคะ ก็เลยทำให้ผลการเรียนอ่าลดลงมานะคะ แต่ว่าวันนี้เราก็ได้เห็นแล้วนะคะ ว่าพลังบวรเนี่ยมันสำคัญมาก เดี๋ยวจะให้ให้ teacher นะคะ ได้พูดอะไรสักนิดนึงที่ท่านทุ่มเทเสียสละนะคะ ตลอดหนึ่งปีการศึกษาแบบติวภาษาอังกฤษ จนทำให้เราได้ภาษาอังกฤษระดับประเทศมัน ยี่สิบแปดจุดแปด แต่ของเราได้ถึง ห้าสิบ เลยนะคะ ซึ่งเรามีความรู้สึกภาคภูมิใจยืนแบบยืนแบบยืนยืนยืนแบบมีสง่าราศีเพราะว่าเป็นวิชาที่มันค่อนข้างยากนะคะ แต่ว่าเชอก็สามารถที่จะทำได้นะคะ ด้วยหัวใจเล็กๆนี่นะคะ ไม่มีเงินจ้างนะคะ แต่มาด้วยหัวใจเดี๋ยวให้พูดกับเชอหน่อยค่ะ
คือภาคภูมิใจเหมือนกันค่ะกับเด็กสามคนนี้ค่ะ
เด็กๆก็มาใกล้ๆเลย
แต่สิ่งที่เขานะคะ ต้องปรับปรุงต่อไปในอนาคตคือเรื่องของคำศัพท์ เด็กไม่ค่อยรู้คำศัพท์ค่ะ แต่ก็ขยันนะคะ คือมีความกล้าที่จะอ่านอ่านถูกอ่านผิดก็จะอ่านจะขออ่านตลอดเวลา แต่อ่านอ่านผิดนะคะ ไม่ใช่อ่านถูก แต่เขามีความตั้งใจเรียนค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่าแล้วก็คุณสุริภพอาครูแนะแนวที่มาเติมเต็มนะคะ จริงๆเรายังขาดอ่าคุณครูเพ็ญศรีทองน้อยนะคะ
ครูเพนสี
ผู้ที่ติวสามวิชานะคะพอดีวันนี้ท่านอาจารย์ติดธุระ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีการเลี้ยงกันให้ให้เด็กๆนะคะ เชิญค่ะ
ครับก็คุณครูก็เห็นความตั้งใจของของเด็กนักเรียนนะครับ ที่ทำคะแนนทั้งวิชาอังกฤษ ไทยแล้วก็ทุกวิชาได้ดีนะครับ ก็เห็นความตั้งใจของเขาก็อยากให้พวกเขาทั้งสามคนได้คงความรู้และความสามารถและทักษะนี้ไว้
อืม
เพื่อไปใช้ต่อใน ครั้งต่อไปนะครับ ในชั้นม หนึ่งม สองม สาม ต่อไปครับ ก็มีเท่านี้ครับ
ค่ะสำหรับทีมงานโรงเรียนวัดโบสถ์สู้ๆไหมคะ
สู้ครับ
ถึงเราจะเป็นโรงเรียนที่ว่าเล็กๆนะคะ แต่เราก็บอกแล้วว่าเราเล็กพริกขี้หนู หรือว่าผอจะชอบพูดว่าอ่าโรงเรียนมดนะคะ โรงเรียนมดแดงหรือว่ามดเอ็กซ์ซูเปอร์วันของเรานะคะ ก็คือเรามีซูเปอร์นะคะ คือว่ามีบุคลากรที่ยอดเยี่ยมในการที่ถึงไม่มีเงินนะคะ โรงเรียนเราจะบอกว่าเงินไม่มี แต่เราก็มีหัวใจในการที่จะทำงานให้กับประเทศชาตินะคะ อย่างน้อยๆเด็กพวกนี้นะคะ เติบโตมาก็จะเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งความดี จะได้มีความรู้ทั้งภาษาอังกฤษทั้งครบทั้งวิชาและสิ่งที่สำคัญ ไม่ใช่พวกเขาจะเก่งแค่วิชาการนะคะ ยังเก่งทางด้านกีฬาด้วยนะคะ อย่างอ่าอย่างอ้วนเนี่ยผอเอาอย่างเงี้ยอ้วนได้เคยได้เป็นที่หนึ่งวิอ่าอะไรบ้างลูกกีฬาลูก
เปตองครับ
เปตองและฟุตบอลล่ะคะ
เป
น่ะฟุตบอลด้วยส่วนมุกล่ะคะ เปตองแล้วก็ฟุตบอลเหมือนกันคุณล่ะคะ
เปตองฟุตบอลครับ
ใช่แล้วเราเรียนโรงเรียนนี้มาตั้งทั้งหมดกี่ปีคะ
แปดปีครับ
แปดปีก็คือมาเรียนตั้งแต่อนุบาล
ผมหกครับ
อนุบาล
นะคะ ใช่ แต่ว่าอันนี้หกปีแต่ว่าคือทุกอย่างเราทำด้วยความรัก
หม้อเลย
แล้วก็เด็กๆก็จะมีความผูกพันกับคุณครูใช่ไหมคะ
ครับ
อยากจบไหมคะ
ยาก
ยังไม่อยากใช่ไหมอ่ะคุณอยากจบไหมคะ
ไม่อยาก ยาก
คุณบอกอยากจบไปต่อที่ไหนคะ
ท่าช้างครับ
ท่าช้างวิทยาคารอันนี้นะคะ
ท่าช้างครับ
อันนี้นะคะ
โรงเรียนปักเกร็ด
นี่อันนี้จะไปโรงเรียนปากเกร็ดนนทบุรีนะคะ พอดีญาติอยู่ที่กรุงเทพแต่สามคนนี้จะบอกได้ว่าก็คือแทบจะบอกว่าเป็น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 ครอบครัวที่ broken heart หมดทั้งสามบ้านเลยนะคะ แต่เขาก็สามารถที่จะอยู่กับโรงเรียนเรา แล้วก็ทำชื่อเสียงด้วยตัวเล็กๆนะคะเขาเรียกว่าเล็กพริกขี้หนูนะคะสำหรับวันนี้ทีมงานวัดโบสถ์ของเราก็รู้สึกภาคภูมิใจนะคะที่เรามีท่านผอเขตนะคะเกษยาวงเพิ่มที่ใจดีที่ให้การสนับสนุน แล้วก็ให้กำลังใจว่าถึงโรงเรียนจะเล็กโรงเรียนจะใหญ่ก็ไม่สำคัญ มันสำคัญอยู่ที่หัวใจว่าเราจะทำงานก้าวต่อไปให้ประเทศชาติ เด็กวันนี้ก็คือผู้ใหญ่ในวันหน้า เด็กก็เหมือนจะเปรียบเหมือนต้นไม้ วันนี้ดิฉันได้ปลูกต้นไม้อย่างน้อยๆสามต้นนี้ เพื่อให้เป็นต้นไม้ที่แข็งแกร่ง แล้วก็สามารถที่จะไปเป็นต้นไม้ที่จะมีลูกมีหลานเติบโตมีผลผลิตที่งดงามให้กับประเทศไทยค่ะ ขอขอบคุณพวกเราทีมงานวัดโบสถ์ขอขอบคุณค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับบ๊ายบาย
ค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมขอบคุณค่ะ
ไปให้ก้าวไกล Activity Knowledge เทคโนโลยีต้องก้าวล้ำนำทางสู่อนาคต วิธีปฏิบัติที่เลิศล้ำ Best Practice สู่เป้าหมายเสียงยืนหนึ่งต้องดังต้องเด่นเราคือทีมที่แข็งแกร่งเน้นต้องงานต้องชัดเจนเรียนดีมีความสุขเสริมสร้างทุกคนทางพัฒนาการศึกษาให้ก้าวไกลและมั่นคง จะต้องรวมมีพลัง Organizing พร้อมบริหารแผนงานชัดวางระบบ System Plan นำไปสู่ใช้โปร่งใสในการเงิน Money Clear ต้องตรวจได้โดดเด่นในวิชาการ Academic Signature นำไป โรงเรียนเติบโตยิ่งใหญ่ Growth with Years School ภูมิใจบริหารคนให้ตรงจุด Nice Personal Management ลดภาระครูนักเรียนและผู้ปกครองเรียนรู้ทุกที่ทุกเวลาพร้อมสู่ฝันที่เราต้องการ อีคูอีแท็บเล็ตเพิ่มโอกาสแห่งการศึกษาเส้นทางสู่อนาคตจบแล้วมีงานทำสิ่งหนึ่งหนึ่งต้องดังต้องเด่นเราคือทีมที่แข็งแกร่งเน้นตรงงานต้องชัดเจนเรียนดีมีความสุขเสริมสร้างทุกคนทางพัฒนาการศึกษาให้ก้าวไกลและมั่นคง รวมแรงรวมใจ Together to Central สร้างฝันให้เป็นจริงก้าวไปไม่มีวันหยุด